งานอุปสมบทวัดประชานิมิตร ขอขอบพระคุณท่านเจ้าภาพมากๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าสั่งเซตเริ่มต้น หนึ่งใบเทา สามใบแดงครับ งานวันนี้จัดอยู่ในศาลาใหญ่โอ่โถงเย็นสบายครับ อากาศไม่ร้อนนั่งกันเพลินๆเลยครับ เซตอาหารวันนี้ชมปริมาณกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรทราคาไหน ร้านเรานั้นไม่มีแบ่งเกรดครับ รสชาติอาหารอร่อยคงที่ ปริมาณจานใหญ่ใส่เต็มจาน และจัดจานอาหารน่าทาน เสิร์ฟอาหารรวดเร็วต่อเนื่องทันใจไม่ขาดตอน สำหรับท่านที่มีแผนจะจัดงาน สามารถทักถามจองคิวงานกันไว้ก่อนนะครับ ทางเรามีบริการให้คำปรึกษา ทางร้านเน้นงานบริการจบงานประทับใจ นำเสนองานแบบตรงไปตรงมา ดีไม่ดีให้ลูกค้าการันตีครับ สวัสดีครับ
กินเหลือพี่ คือกินเหลือ แซ่บบ่
แซ่บอยู่เด้ต้มยำยังแซ่บ
แซ่บอยู่เด้ ครับกับข้าวแซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่ค่ะ
แซ่บอยู่เนาะครับอ๋อโอเคครับเอาไปห่อหยังป้า
เอาไปห่ออันเรียกว่าหวานกับอัน
โอ้หวานหวานแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เจ้โอ้ เอาจักใบแม่
อะไรคะ
เอาจักใบ
สักสามใบ
ครับ คือกินเหลือแม่
กินบ่หมดบ่มีคนนั่งน้ำเนาะนั่งอยู่สี่คนหาคน
พี่ อ๋อแซ่บบ่กับข้าว
แซ่บอยู่จ้ะขอบคุณค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับแม่คือกินเหลือเนาะครับ แซ่บบ่กับข้าว <laughs> วันนี้มีบริการอะไรบกพร่องไหมครับ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีแล้วครับ <laughs>